เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง สมรสไร้หัวใจ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ทันทีที่อัญชยารีรู้สึกไม่ดีในตอนเช้า เธอก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังจะมีอีกหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นกับตัวของเธอ เพราะประจำเดือนของเธอเองก็มาไม่ปกติ อัญชยารีจึงรีบออกไปหาซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์จากร้านขายยาที่อยู่ในตัวเมืองมาตรวจทันที เห็นทีว่าอันเดียวไม่อาจจะทำให้หญิงสาวใบหน้านวลใสแน่ใจได้ จึงซื้อมาถึงสองอันเพื่อความแน่ใจ และมันก็เป็นจริงอย่างที่เธอได้สงสัยไว้ เพราะตอนนี้ผลของการตรวจมันฟ้องออกมาแล้วว่าเธอกำลังท้อง แท่งพลาสติกสองอันให้ผลอย่างเดียวกันอย่างไม่ผิดเพี้ยน หญิงสาวแทบล้มทั้งยืน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเธอเพิ่งจะเซ็นหย่ากับสามีที่ไร้หัวใจมาได้แค่เพียง2 วันเท่านั้น อัญชยารีถึงกับทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรงบนเตียงของเธอนั่นเอง เธอรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมาก ก็เพราะเธออยู่ที่นี่กับพี่สาวเพียงสองคน และพี่สาวของเธอก็เพิ่งจะเลิกรากับสามีมาเหมือนกัน เป็นอะไรไปยายอัน ทำไมถึงได้หน้าซีดแบบนั้นล่ะ เธอไม่คิดจะปิดบังพี่สาวอยู่แล้ว แต่เธอก้มหน้าก้มตา หาทางออกให้กับตนเอง เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะพี่ออน อรดีขมวดคิ้วแล้วขยับเข้ามานั่งใกล้ๆน้องสาว เกิดเรื่องอะไรขึ้นไหนเล่าให้พี่ฟังสิ เธอจึงหยิบแท่งการตรวจครรภ์มาให้พี่สาวดู อรดีอ้าปากค้างถึงกับสตันไป10 วิ เดี๋ยวนะ ไอ้2 ขีดเนี่ยมันแปลว่าท้องใช่ไหม ฮ่าฮ่า แปลว่าติดโควิดละมั้ง มันไม่ตลกนะพี่ออน อรดีตบหน้าผากตัวเองดังเพี้ย ก็ไหนแกว่าไม่มีอะไรกับเขาไง คำพูดนั้นทำให้เธอถึงกับถอนหายใจ ก็มันมีอยู่คืนนึงนะสิ อีตานั่นน่ะ มันเมา มันคงคิดว่าอันเป็นเด็กของมันนะสิ เธอไม่อยากคิดถึงคืนนั้นหรอก เพราะทุกวันนี้เธอยังรู้สึกแย่กับมันอยู่ยังไม่หาย ไม่น่าเห็นแก่เงินที่แม่ของเขาให้มาจ้างให้เธอยอมแต่งงานกับลูกชายจอมเสเพลที่เอาแต่รักผู้หญิงคนอื่นที่แม่ของเขาไม่ชอบ สุดท้ายก็ไม่อาจหยุดพฤติกรรมแย่ๆของเขาได้ พิทักษ์พงศ์กล่าวหาว่าเธอเห็นแก่เงินตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเธอ มันก็จริงอยู่ว่ามันไม่ได้ผิดไปจากนั้น แต่ไม่คิดเลยว่าแต่งงานกันได้ไม่ถึงปี แม่ของเขาดันป่วยและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน แทนที่จะอยู่ช่วยเธอกำราบสามีที่ไร้หัวใจ ก็เลยเหลือแค่เธอ เพียงตัวคนเดียว โชคยังดีที่มันยังมีเงินมาให้เธอบ้าง จะว่ารักก็เกือบๆเพราะตอนที่อยู่ต่อหน้าแม่เขาก็ดี แต่พอหลังจากนั้นเขาก็แทบไม่ได้สนใจเธอเลย และเมื่อเธอได้พบเขาอยู่ข้างนอก เขาก็ยังไปคบหากับผู้หญิงคนอื่นโดยเฉพาะกับผู้หญิงที่แต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดคนนั้นที่ชื่อจินทนา หล่อนรู้ว่าอัญชยารีเป็นเมียตกเมียแต่งของเขา หล่อนก็ยิ่งไม่ชอบใจ บางครั้งถึงกับทำท่าเคืองแค้นเมื่อได้เจอกันตามลำพัง เออน่า ไม่เป็นไรหรอก ลูกของอันก็เป็นหลานพี่ ดีซะอีกจะได้ไม่เหงา ฟังแล้วรู้สึกเหมือนจะสบายใจยังไงก็ไม่รู้ ปัจจุบันอัญชยารีทำงานเป็นข้าราชการอยู่ในอำเภอ แต่พี่สาวของเธอทำงานบริษัทอยู่ฝ่ายบัญชี ไม่ได้ยากลำบากอะไร เพราะยังมีเงินประกันของพ่อแม่ที่เสียชีวิตเป็นเงินทุนตั้งต้น พอแบ่งกันคนละครึ่งอยู่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะมีอีกหนึ่งชีวิต มาทำให้ชีวิตของเธอถึงกับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่คิดเลยว่าครั้งเดียวเพียงเท่านั้น มันจะทำให้เธอกลายเป็นแม่อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว คิดแล้วให้รู้สึกเศร้า แต่จะหยุดเพียงแค่นี้เห็นทีจะไม่ได้ สองคนพี่น้องก็เลยต้องพากันไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจและฝากครรภ์อย่างละเอียด หมอว่ามันมีอะไรผิดปกติไปนะคะ พอได้ยินดังนั้นอัญชยารีก็ถึงกับหน้าซีด อะไรนะคะหมอ ลูกของฉันไม่ปกติหรอคะ หมอรีบโบกไม้โบกมือ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ แต่หมอขอลองตรวจดูอีกทีนะคะ แล้วคุณหมอสาวก็รีบพาเธอไปห้องอัลตราซาวด์ให้แน่ใจ หลังจากได้ฟังเสียงแล้ว ภาพอัลตราซาวด์ทำให้คุณหมอถึงกับแน่ใจอีกครั้งก่อนจะยิ้มหวานอย่างโล่งอก ปกติดีทุกอย่างค่ะ แต่ดูนี่สิคะ คุณหมอชี้ตรงหน้าจอก่อนจะบอก หมอว่าเด็กในท้องน่าจะมีอยู่สองคนนะคะ คราวนี้อัญชยารีถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ถูก ก่อนจะค่อยๆครางเสียงแผ่ว ลูกแฝดเหรอคะ หมอคนสวยยิ้มหวานตอบ หมอแน่ใจ100%เลยล่ะค่ะ คุณแม่มือใหม่ยิ้มแห้งๆ แฝด ไม่ตายตอนนี้แล้วจะตายตอนไหน คนเดียวก็แย่อยู่แล้ว แต่นี่มีถึง2คน แล้วเธอจะเลี้ยงไหวไหมล่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหว วายวายฝาแฝดน่ารักดีออก คนตื่นเต้นนั้นคือพี่สาวของเธอเอง รายนั้นน่ะหมายมั่นปั้นมือเพราะอยากมีหลานเต็มแก่ โชคช่างไม่ยุติธรรมกับเธอเลย ส่วนทางด้านของพิทักษ์พงศ์ก็ยังคงอยู่กับความเป็นจริงกับหญิงที่บอกกับเขาว่าเธอกำลังตั้งท้อง ทำให้พิทักษ์พงศ์จำเป็นต้องหย่าขาดกับอัญชยารีเพื่อมาดูแลคนรักอย่างใกล้ชิด เขาเห็นว่าจินทนามีผลตรวจจากหมอและภาพอัลตราซาวด์ว่าได้ตั้งท้องมา2 เดือนแล้ว เขาจึงรับฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน หลังจากหย่าขาดกับเมียได้แค่2 วัน บรรดาคนรับใช้หนีหน้า ยิ่งกับป้าแย้มคนสนิทของแม่ที่เคยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเยาว์ ยังทำท่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่นั่นมันก็เรื่องในบ้าน ไม่เคยใส่ใจก็เลยไม่รู้ ผ่านไป2 เดือนจินทนาท้อง แต่ท้องของเธอกลับไม่ได้ใหญ่ขึ้น และยังกินได้อยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่เคยแพ้ท้องอย่างที่เขาเคยได้ยินมา ป้าแย้มยังเคยเปรยๆกับเขาอยู่เลยว่าเขากำลังโดนผู้หญิงคนนี้หลอก แต่เขากลับไม่เข้าใจว่าจินทนาจะหลอกเขาไปทำไมกัน ก็ในเมื่อเขาก็รักและดูแลหล่อนมานานถึง 2-3 ปี ก่อนจะแต่งงานกับอัญชยารีด้วยซ้ำไป เขาจึงไม่ได้ใส่ใจที่จะรับฟัง 2 เดือนต่อมาป้าแย้ม รีบมาหาพิทักษ์พงษ์ที่บริษัท เพราะมีเรื่องด่วนและไม่อยากให้คนที่บ้านรับรู้ มีอะไรหรือครับป้า เดี๋ยวผมต้องออกไปพบลูกค้านะ ป้าแย้มมองตามพิทักษ์พงษ์ที่กำลังมองนาฬิกาข้อมือ ท่าทางค่อนข้างจะรีบ คืออย่างนี้ค่ะคุณหนึ่ง ป้าไปเจอหนูอันโดยบังเอิญในเมืองมา แล้วสังเกตเห็นว่าหน้าตาของหนูอันดูซีดเซียว และท้องของเธอก็โต มีเข็มกลัดเงินติดอยู่ที่หน้าท้องด้วย พอถามดูเธอก็ว่าเธอกำลังท้อง มันสำคัญกับคุณหนึ่งไหมล่ะคะ พิทักษ์พงษ์ชะงักไปนิด แน่ละมันสำคัญกับเขามาก เพราะเขาก็ไม่เคยมีอะไรกับอัญชยารี เขาแน่ใจว่าเขามีอะไรกับอัญชยารีมาครั้งหนึ่ง และเขาก็รู้ว่าเธอไม่เคยมีใครนอกจากเขา แต่ระยะเวลานั้นกับการตั้งท้อง แสดงว่าลูกก็ต้องเป็นลูกของเขา พิทักษ์พงษ์ทรุดตัวลงนั่งอย่างคิดไม่ตก อะไรกันวะเนี่ย เมียกูสองคนกำลังตั้งท้อง อีกคนเรียกร้องขอให้เลี้ยงดู แต่อีกคนหย่าร้างกันไปแล้ว แต่ไม่เคยขอให้เขาแสดงความรับผิดชอบในฐานะของพ่อ คนคิดก็คิดไม่ตก แต่บอกได้เลยว่าเขาไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ในเรื่องนี้ ยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบ และเมื่อรู้อย่างนั้นแล้ว เขาจึงไปหาเธอที่อำเภอ และขอเข้าพบ พอเขาได้พบเธอจริงๆ ตอนนี้เธอสวมชุดคลุมท้องและท้องของเธอก็ดูใหญ่ผิดปกติไม่เหมือนท้อง4 เดือน คุณหนึ่ง เธอจ้องเขาอย่างกับเห็นผี ก่อนจะค่อยๆเดินออกมาหาเขาอย่างกับลอยได้ สายตาของเขาเอาแต่มองมาที่ท้องของเธออย่างไม่วางตา ทำให้เธอเผลอลูบท้องที่ค่อนข้างใหญ่โตนั้นอย่างไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก คุณมาที่นี่ทำไมคะ เขาเพิ่งจะเงยหน้ามามองเธอ ป้าแย้มไปบอกกับผมว่าคุณท้อง เธออ้าปากพะงาบพะงาบพูดไม่ออก อ๋อ ที่แท้เขามาเพราะลูกของเขา ก็อย่างที่เห็น เธอบอกง่ายๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกับพี่ออนจะดูแลพวกแกเอง เขาขมวดคิ้ว อะไรนะ ผมหูฝาดไปหรือเปล่า คุณบอกว่าพวกแกอย่างนั้นหรอ เธอพยักหน้าแล้วกลับไปที่โทรศัพท์มือถือเพื่อเปิดให้เขาดูภาพของเด็กฝาแฝดที่นอนขดกันอยู่ในท้องของเธอ ในภาพอัลตราซาวด์ พวกเขาสุขภาพดีทั้งคู่เลยค่ะ พิทักษ์พงษ์พูดไม่ออกคูณสอง พยายามคิดว่าต้นตระกูลของเขาเคยมีฝาแฝดบ้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่เคยมีใครเคยเล่าให้เขาฟัง คุณกลับไปเถอะ ฉันดูแลลูกได้ เพราะฉันยังมีพี่ออนอีกคน คำพูดของเธอทำให้เขาไม่สบายใจเลย เธอแทบไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำ แม้ว่าเขาจะจำใจแต่งงานกับเธออย่างไม่มีความรัก แต่ตั้งแต่วันที่เขาเผลอมีอะไรเกินเลยกับเธอ ความคิดก็เปลี่ยน มันเปลี่ยนความคิดของเขาไปแล้ว และเพราะเธอเองก็ไม่ได้รักเขาตั้งแต่แรก เขาเองก็มีจินทนาอยู่แล้ว จึงไม่อยากทำผิดซ้ำสอง พอรู้ว่าคนรักท้องเขาก็พยายามดูแลให้ดีที่สุด ด้วยการพามาอยู่ด้วยกัน แล้วอัญชยารีล่ะ เขาจะปล่อยให้เธอทนลำบากอยู่ได้อย่างไร แล้วเขาจะดูแลเธอได้อย่างไร แล้วจู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา และสายนี้ก็ทำให้เขาตกใจมากที่สุด ก็เพราะจู่ๆจินทนา โทรศัพท์มาร้องห่มร้องไห้กับเขาว่าเธอแท้งลูก เขาจึงจำเป็นต้องรีบกลับไปที่บ้านทันที เมื่อเขาไปถึงก็พบว่าจินทนานั่งอยู่ในห้องน้ำที่เต็มไปด้วยเลือด เธอร้องห่มร้องไห้ พอเห็นเขาเธอก็รีบโผล่เข้าหา พี่หนึ่งขาช่วยด้วย ช่วยจินด้วยเถอะค่ะ ไม่รู้ใครทำน้ำหกในห้องน้ำ จินลื่นแล้วดูสิคะ เสียงของเธอร้องโวยวายปนสะอึกสะอื้น ทำให้เขาหันมามองคนของเขาที่ยืนหน้าซีดอยู่ด้านนอก ป้าว่าคุณหนึ่งรีบพาคุณจินไปหาคุณหมอก่อนเถอะค่ะ ส่วนทางนี้น่ะเดี๋ยวป้าดูแลเอง ไม่มีใครหนีไปไหนหรอกค่ะ พิทักษ์พงษ์เห็นด้วย เขารีบอุ้มจินตนาไปที่รถ แต่เธอกลับดิ้นรน ไม่ไปค่ะไม่ไป ซื้อยามาให้จินกินก็พอค่ะ จินไม่ไปจินกลัว จินทนากลับต่อต้านทันที และมันทำให้ทุกคนได้แต่สงสัย คุณคะ คุณแท้งลูกนะคะ ไม่ใช่ลื่นล้ม ยังไงก็ต้องไปหาหมอตรวจ อีกอย่าง มันมีอย่างที่ไหนกันล่ะคะ จะไม่ยอมไปหาหมอ อันตรายนะคะคุณ ถ้าคุณไม่ยอมไปป้าจะโทรตาม 1669 ให้มารับเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่พูดเปล่า ป้าแย้มก็หยิบโทรศัพท์มากดเบอร์โทรทันที คราวนี้จินทนาหน้าซีดเผือด ทุกคนจึงเริ่มสงสัยพฤติกรรมแปลกๆที่จินทนาทำ และเมื่อรถพยาบาลมาถึง ทุกคนต่างรู้สึกแปลกใจ พอมาถึงมือหมอแล้วถึงได้เฉลยว่า จินทนาแค่โกหกว่าเธอท้องก็แค่นั้น และยังโกหกว่าแท้งลูกด้วย เพราะอยากให้เขามารับผิดชอบเธอเพียงเท่านั้นเอง ผู้หญิงคนนี้ทำให้เขากลายเป็นคนโง่ จินทนาพยายามขอร้องให้เขาอภัยให้แต่มันเกินจะอดทนจริงๆ ไปเลยนะจิน ออกไปจากบ้านของผมเดี๋ยวนี้ คราวนี้ผมจะไม่ยอมอภัยให้คุณแน่ๆ ป้าแย้มเก็บเสื้อผ้าของเธอออกไปจากบ้านของผมเดี๋ยวนี้ ป้าแย้มรีบไล่ให้สาวใช้ทำตามคำสั่งของเจ้าของบ้านทันที พี่หนึ่ง พี่หนึ่งขาอย่าทำกับจินแบบนี้เลยค่ะ อภัยให้จินเถอะนะคะ ขอร้องละ จินรักคุณนะคะ เขามองจินทนาด้วยแววตาโกรธขึ้ง เมื่อเธอถลาเข้ามากอดแขนของเขา คุณไม่รักผมหรอกจิน คุณโกหกผม คุณต้องการทุกอย่างเพื่อตัวของคุณเอง ออกไปซะ ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งความว่าคุณบุกรุกบ้านของผม ไม่พูดเปล่า เขายังผลักจินทนาออกไปให้พ้นจากเขาอีกด้วย ทำให้ป้าแย้มแอบยิ้มด้วยความสาสมใจ เพราะตั้งแต่จินทนามาอยู่ที่นี่ ก็เอาแต่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ และชอบจิกหัวใช้สาวใช้อย่างน่ารังเกียจที่สุด เอาแต่นั่งกินนอนกิน แถมยังเข้าไปในห้องของแม่ของพิทักษ์พงศ์ตอนที่ไม่มีใครเห็น แต่เผอิญนางแย้มเห็นเพราะเข้าไปไหว้พระในห้องพระพอดี โชคดีที่พิทักษ์พงศ์ได้เก็บของมีค่าออกมาใส่เซฟเอาไว้หมดแล้ว แล้วแบบนี้จะไว้วางใจให้อยู่ในบ้านได้อย่างไรกัน สุดท้ายจินทนาก็ต้องยอมถอยทัพแต่โดยดี ส่วนตัวของพิทักษ์พงษ์เองก็ค่อนข้างหนักใจ เพราะคบหากับจินทนามานาน ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะทำกับเขาได้ถึงขนาดนี้ ใจเย็นๆนะคะ คุณหนึ่ง ป้าแย้มเอากาแฟร้อนมาเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังทานเล่น ผมไม่ได้เครียดเรื่องจินหรอกครับป้า ป้าแย้มงงนิดๆเมื่อได้ยินดังนั้น อ้าว งั้นก็ดีแล้วนี่คะ โธ่ ป้าแย้ม ผมจะถามป้าแย้มหน่อยนะ ป้าได้คุยกับอันบ้างหรือเปล่า คุยสิคะ ทำไมเหรอคะ เขาถอนหายใจท่าทางไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ผมไปหาเธอมา แต่เธอบอกว่าเธอท้องลูกแฝด ป้าแย้มยิ้มด้วยความยินดี แต่เขากลับรู้สึกเครียดมากกว่าเดิม เพราะถูกจินทนาหลอกมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาก็กลัวว่า อัญชยารีจะหลอกเขาด้วยอีกคน วงศาคณาญาติของผมไม่มีฝาแฝดนะครับป้า แล้วเธอจะท้องลูกแฝดได้ยังไง ป้าแย้มอ้าปากหวอก่อนจะรีบบอกพร้อมกับรอยยิ้ม อ้าว ก็คุณยังไงล่ะคะ คุณน่ะชื่อหนึ่ง น้องชายฝาแฝดของคุณน่ะชื่อสอง แต่คุณสองน่ะบุญน้อย เกิดมาได้แค่2 วันก็เสีย โธ่คุณหนึ่งขา คุณแม่เขาไม่อยากให้คุณหนึ่งเสียใจ ก็เลยไม่เคยพูดถึงเองนะคะ เมื่อได้ยินดังนั้น เขาจึงคลายปมที่อยู่ตรงหัวคิ้ว นี่ผมมีน้องฝาแฝดหรือนี่ ป้าแย้มพยักหน้า ดีจริง ฝาแฝด คุณหนึ่งขา แบบเนี้ยคุณหนึ่งต้องรีบดูแลคุณอันให้ดีๆนะคะ ท้องคนเดียวแบบเนี้ยมันลำบากมาก นี่ยังท้องแฝดอีก มันจะลำบากขนาดไหนกันล่ะคะ คุณหนึ่ง คุณหนึ่งรีบไปรับคุณหนูอันมาดูแลเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นป้าจะลงทุนไปดูแลคุณอันที่บ้านของเธอเองเลยนะคะ ป้าแย้ม รีบเข้าไปเขย่าแขนของเขาทันที เพื่ออ้อนวอนให้เขาเห็นใจหญิงสาว และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาจำเป็นจะต้องไปรับอัญชยารีมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน และตอนที่เขาโผล่มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอนั่นเอง เธอก็ยังคงชั่งใจ ว่าจะออกไปเปิดประตูเพื่อต้อนรับเขาดีหรือไม่ แต่ถ้าไม่ยอมทำตามนั้นก็คงจะไม่ได้สินะ เพราะยังไงเขาก็ยังเป็นพ่อของลูกในท้องของเธอ และเธอก็ไม่ได้เกลียดเขามาแต่ไหนแต่ไร จะไปขัดขวางไม่ให้พ่อกับลูกเจอกันนั้นมันก็คงไม่ดี เธอจึงออกไปเปิดประตูให้เขาเข้ามา อัน ไปอยู่กับผมที่บ้านเถอะนะ ผมจะดูแลคุณกับลูกเอง เธอไม่เข้าใจแม้ว่าจะดีใจอยู่ลึกๆก็ตามทีที่เขาอุตส่าห์มารับเธอถึงที่นี่ แล้วคุณจินล่ะคะ คุณจะพาฉันไปอยู่กับคุณจินหรือยังไง แล้วจะไปอยู่ในฐานะอะไร เขากลับส่ายหน้า จินโกหกผม เธอหลอกผมว่าเธอท้อง ผมจะได้หย่ากับคุณ คราวนี้เธอถึงกับพูดไม่ออก ผู้หญิงอะไรกันนี่ทำไมถึงได้ร้ายกาจขนาดนี้นะ เขาคงเสียใจมาก คุณคงเสียใจมากสินะคะ พอเธอพูดอย่างนั้น ใบหน้าหล่อๆก็กลับบึ้งตึง ผมไม่เสียใจเลย ผมโกรธต่างหาก เธอทำเหมือนผมเป็นคนโง่ที่ไม่มีหัวใจ ไปกันเถอะคุณอัน เธออึกอักเล็กน้อย ไม่อยากทำตามที่เขาขอ ไปเถอะเยอัน อ้าวพวกเธอ เข้ามาขนของให้เยอันกันหน่อยเร็ว อรดีรีบทำหน้าที่เรียกให้สาวใช้ที่ติดตามพิทักษ์พงษ์มาให้มาเก็บข้าวเก็บของของน้องสาว ตัวน่ะรีบไปซะก่อนแล้วของค่อยตามไป แล้วพี่ออนล่ะ อรดีเท้าสะเอวแมบ โอ๊ย ฉันดูได้ย่ะ แต่จะชวนไปอยู่ด้วยก็ไม่ว่ากันนะคะ แกล้งพูดล้อเล่นกับพิทักษ์พงษ์ซะอย่างนั้น เชิญได้ตลอดเลยครับคุณออน ไปเถอะคุณอัน เขายื่นมือเข้าไปประคองเธอ ทำให้อัญชยารีรู้สึกดีมากขึ้น เขาดูแลเธอดีมาก มากจนหญิงสาวไม่อยากจะเชื่อ ตลอดเวลาเธอจึงอยู่กับเขา พิทักษ์พงษ์พยายามพูดและเอาใจเธอเป็นอย่างมาก ป้าแย้มยิ่งทำอาหารมาบำรุงบำเรอคนท้องมากมาย ในที่สุดเธอกับเขาก็ค่อยๆทำความเข้าใจกันและกัน และค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน จะมีการจดทะเบียนสมรสครั้งที่สองหรือไม่ แม้ทั้งสองจะยังไม่เคยเอ่ยคำว่ารัก แม้ว่าเรื่องเซ็กจะเป็นเรื่องรองสำหรับคู่นี้ แต่ทั้งคู่ก็ยังหวังว่าทุกอย่างหลังจากนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากฝาแฝดหญิงชายที่อยู่ในท้องจะออกมาลืมตาดูโลก จบแล้วนะคะ สมรสไร้หัวใจเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาขออภัยเนาะ มารวยเขาอ้อนนะคะ เขาจะขึ้นบนโต๊ะเนาะ ตาก็เลยต้องดุเขานะคะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปตาก็ขออภัยด้วยเนาะ ตาฝากนิยายด้วยนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตาทำนิยายด้วยตัวของตาเองเนาะ มันไม่ใช่นิยายที่เขียนแบบหนังสือเนาะ แต่เป็นการอธิบายมากกว่านะคะ เพื่อที่ให้คนฟังเข้าใจเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะคะ เสียงอาจจะไม่ดี อาจจะมีเสียงรบกวนมากมาย อาจจะเบา อาจจะดัง ตาก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ใส่หูฟังค่ะ ตาเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่องจะทำให้คุณพอใจนะคะ ขอบคุณมากมาย รักนะคะ คุณรักษาสวัสดีค่ะ